สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศดีแต่เช้าๆค่ะ แพนสิพาพี่น้องเข้าป่าไปเก็บเรดเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เก็บผลไม้ค่ะ คันพ้อเห็ดก็เอาเห็ดค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ ป่าประจำคือเก่าละพี่น้อง มันปู อ๋อดอกงาม ตอนกลางคืนอากาศก็เย็นแล้วพี่น้อง ดอกเห็ดอันนี้ก็บ่มีปัญหาเรื่องความเย็นงามคือเก่า พุ่นค่ะพี่น้อง โอ้ยหม่นเข้าไป งามงามค่ะ หมู่หน้าทัดมากัดลายคือเก่า กำลังสิโตเต็มไว้พี่น้อง บ่ได้มา4 มื้อ ถืออากาศเย็นกระดอกสดคือเก่า งามงามพี่น้อง เห็ดเมืองหนาวทนความเย็น เกิดตั้งแต่ กลางเดือนมิถุนายน จนหิมะลง คันยามคืนติดลบ มันก็เป็นน้ำแข็ง แต่ว่ายามกลางเว็นมันละลายมันเป็นบวกเนาะพระอาทิตย์ขึ้น มันก็เจริญเติบโตขึ้นคือเก่าพี่น้อง เห็ดอันนี้ แต่ว่าลูกมันบ่ออกขึ้นมา คันหิมะลง เพราะว่ามัน get stuck คือว่ามันบ่เพาะสปอร์ค่ะมัน get stuck มันก็สิหยุดการเจริญเติบโต แต่ว่าขันอันใหญ่ขันสมมติมัน ขึ้นมาดินแล้ว มันก็ยังใหญ่ได้ เพราะว่ายามกลางเว็น มันยังเป็นบวกอยู่ คือกันกับซูปิโลค่ะ เก็บได้ยาวเห็ดอันนี้พี่น้อง น้ำนี่ก็แมนเบิดค่ะพี่น้อง เพิ่นมาถึกน้ำฝนอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตก เทื่อก่อนนี่แพนก็ทิ้งเพิ่นไว้เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ มามื้อนี้ก็ บานแล้ว กำลังพอดีเก็บค่ะ อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง ไปหาทางใดอีกบัดทีนี้ เมื่อกี้นี่แพทย์ก็คือเห็นอยู่หมู่ตรงนั้นค่ะพี่น้อง เห็นอยู่หมู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ยหมู่ต่อหมู่อยู่พี่น้อง เหลืองกระจะอยู่คือเก่า ป่านี่มันบ่มีคนมาเก็บมีแต่แพน เทื่อก่อนนะเฮาเหลือเลาะดอกหน่อยมันไว้ มื้อนี้มันก็ใหญ่แล้วพี่น้อง กำลังพอดีเก็บ จับเบิ่งกับขาแน่นๆเลยพี่น้อง อากาศเย็นกับ แน่นอันตันคือเก่า พุ่นกับพี่น้องทั้งหน้า เหลืองอลาม เอาไปอบแห้งไว้กินยามหนาวพี่น้อง อันนี้เพิ่นตายแดดค่ะ ปีนี้12 13 มื้อ ฝนมันทิ้งช่วงอยู่ภาคกลางของฟินแลนด์ทั้งแผ่นอยู่ บางหม่องมันนอนมันก็ตายแดดนะพี่น้อง โอ้ยทางหน้าคุณพี่น้อง สวยบ่คะพี่น้อง ผุนทางหน้าเพิ่นกันได้ หญ้าหมอกฟูกๆก็แห้งขาอ้วน พุ่นจ้ะพี่น้อง พี่น้องเฮามาพ้อเห็ดเผิ้งขาลายแล้วจ้ะ อยู่ไกลๆพุ่น แต่ว่ามันบานแล้ว บานแล้วค่ะ เอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ เนี่ยค่ะ เกรด3ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ปิดหูไว้ ปิดหูไว้ เนี่ยค่ะพี่น้องเอาไปแกงค่ะ แต่ว่ามันนี่แพนบ่เอาไปเนาะค่ะเนาะ มัน มีหลายแล้วจ้ะพี่น้องในโฟเซนก็ได้ แพนลวกไว้แล้ว ปิดหูไว้ สวยงามมากๆเลยธรรมชาติ ไปหาเห็ดเหลืองกันต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดที่เก็บมาได้ก็เท่านี้ละจ้าพี่น้อง มันก็เห็นไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไปน้ำเรื่อยๆพี่น้อง ผลค่ะ ถ่าแล้ว ถ่าแล้วพี่น้องอ่อนซ้อนค่ะ โอ้งามงาม มองนี่มันอยากโนน เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นแต่ว่าบ่ดอกใหญ่เนาะพี่น้อง ปกติในดอกมัน3-4 นิ้ว ใหญ่ขึ้นอยู่จ้ะ สิได้มาเก็บอีกอยู่จ้ะพี่น้องปลานี่ คุณค่ะ ปลานี่แพนพาพี่น้องมาเก็บรอบที่4แล้ว อันนี้เฮาเหลืออันหน่อยมันไหวพี่น้อง มานี่มันก็ใหญ่ สวยบ่จ้าพี่น้อง โอ้ยดอกตันอึ้งตึง นักจ้ะพี่น้อง ขามันเน่น มันยังมีอีกข้างหน้าคุณพี่น้อง แค่นจำได้ จนสิ้นปลาก็ได้ แนมเห็นต้นไม้ก็จำได้ ทุกหกทิศเอาโลด อยู่ใต้หญ้าหมอด อยู่ใต้หญ้าหมอดฟุกฟุก งามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่งวิวไปพร้อม เนี่ยค่ะต้นไม้10 กว่าปีค่ะ ให้เสื้อหลายหลายปลาเห็ดนี่ดีขนาดพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า ดีใจหลายพี่น้อง ย่างมาก็มาพ้อเห็ดเผิ่งหวานดอกหนึ่ง ป่าเดียวกันกับที่เฮาเก็บอยู่นี่เลยจ้ะพี่น้อง ป่าคริสต์มาสดำ ถมไว้ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง งามอยู่ค่ะ มันอึดแล้ว ค่ะฟูค่ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ งามป่านนี้ล่ะ เฮ็ดป่ายฤดูร้อนแล้ว ดีใจค่ะได้ดอกเดียวก็ได้ ย่างเบิดป่า หันก็พอดอกแรก ว่าสิมาเก็บหมากแดงพี่น้อง มาพ้อหมากบลูเบอร์รี่ก่อน ลูกใหญ่ใหญ่ อากาศมันเย็นแล้วเพิ่นได้กินน้ำหมอก ยังบ่มีไผตักจักคนอยู่พี่น้องหม่องนี่ ดกเป็นเปียงเป็นพืชอยู่ค่ะ โอ้ อ่อนซ้อนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจัดการเลยเนาะพี่น้อง แนวตักแบบถนัดคือเก่า มันบ่ปวดหลังปวดแอวเด้อพี่น้องแบบนี้ ดีคัก โปรเฟชชั่นอล แนวตักอันนี้แบบมืออาชีพ หมากแดงก็ตักดีดีค่ะ ทั้งหมากดำพร้อม ขูดหลากมา ชึบ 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 หน่วยใหญ่คักจ้ะพี่น้อง พุ้นค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่ใหญ่ บึบ ชึบ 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 แนวตักอันนี้ดีดีค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หน่วยใหญ่ใหญ่ ลูกเบ้อเร่อเลยทุกๆคน ตักดีขนาดค่ะ แนวตักอันนี้สุดยอด หม่องนี้อีกพี่น้อง ใกล้คุพอดี อากาศก็ดีดีพี่น้อง ป่าก็แห้ง บลูเบอร์รี่ก็หน่วยใหญ่ ทำความสะอาดแป๊บเดียวก็แล้วหน่วยใหญ่ๆแบบนี้พี่น้อง โอ้ยลากมากัน ติดมา ดีดีแน่ตักอันนี้เพื่อนๆ พุ่นนะคะแป๊บเดียว บ่ปวดหลังปวดเอวจ้าเพื่อนๆสูงต่ำกับปั๊บได้ เคล็ดลับดีๆ แพนเอามาบอก เพื่อนๆค่ะ อันใดมีประโยชน์เฮาก็เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเพื่อนๆ ตักหมากแดงก็ดีค่ะ คันมีงูเงี้ยวเนี่ยบ่ต้องย่านหรอกค่ะเพราะว่าเฮาใส่อันนี้เนาะค่ะ เฮาบ่ได้เอามือไปจ้วงเพื่อนๆ แป๊บเดียวเต็มแล้วค่ะ เอาไปเทใส่ถังเพื่อนๆ ลูกเบ้อเร่อเลยทุกๆคน ปลายซัมเมอร์แล้วเพิ่นได้กินน้ำหยาน เพิ่นได้กินน้ำหมอกค่ะ หน่วยใหญ่คักค่ะเพื่อนๆ โอ้ลูกใหญ่ๆพี่น้อง จวดจวด ตักแป๊บเดียวค่ะ หลังกระบ่ปวดพี่น้อง อ้าวค่ะนี่ บ่ปวดหลังปวดเอว พุ่นค่ะทั้งหน้าโอ้ยหลายคักพี่น้องลูกใหญ่คักอ่อนซ้อนค่ะ เอามาเทปก่อนปัดที่เนี่ย พุ่นค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ หน้าตักแบบนี้ได้มาตรฐานดีดีเพื่อนๆ บ่ต้องก้มให้ปวดหลังปวดแอวค่ะใส่ได้หลายพร้อมนะเพื่อนๆแต่ว่าเราบ่ได้ตักเต็มนี่หรอกค่ะ เพราะว่าขันมันขยอกหากันอะไรมันก็สิแตกเนาะค่ะเพื่อนๆใส่พอประมาณสักประมาณ เกือบครึ่งกิโลก็ไปเทค่ะ โอ้ยข้างหน้าค่ะมีค่ะเพื่อนๆ พุ่นค่ะ ยังบ่มีไผมาตัก ไปลุยกันเลยค่ะ สุดยอดค่ะที่ตักอันนี้ แป๊บเดียวจะครึ่งถังแล้วทุกๆคน สำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามเป็นกำลังใจให้กับแพนทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย